สวัสดีครับพบกับน้าปอพลังโม้ครับผม วันนี้มายิงปลาครับวันนี้มายิงไกลนะครับแถวตะเข้ไร่อยุธยา นี่ครับป้าย อยุธยา วันนี้มา test ยางครับต้องขอบคุณร้านลุงผู้ใหญ่ครับเจคิตตี้ส่งยางมาให้ test ครับผม นี่ครับมาดูยางครับ นี่ ยาง12 มิล13 13ครับ15ครับ15ครับ14ครับอันนี้ X2 ครับ แต่วันนี้เราจะใช้ ดำคลิปขาวครับ14 มิล วันนี้มาไกลครับนี่ครับ พระนครศรีอยุธยา มันเป็นเขตติดต่อกับสุพรรณบุรีครับ มาตะเข้ไร่ครับ เดี๋ยวถ้าตะเข้ไร่ไม่มีเราก็จะไปตะเข้ลื่นครับแถวตะเข้ขึ้น แถวสุพรรณครับผมเพราะว่าวันนี้ลมแรงครับผม ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องน้าปอพลังโม้เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเย็นครับว่าเราจะได้ปลากันสักกี่ตัว วันนี้มาถึงนี่บ่าย9 โมงครับ มากับน้องอีกคนหนึ่งครับ ไปครับ ไป บุก เจอของใหญ่ครับ มันจะแดกหมาแล้วครับ ดูครับ ใหญ่จริงครับ โอ้โห หมามันแย่งอะไรไม่รู้ครับ มันจะแดกหมาแล้วครับตอนนี้ ต้องมี40 ถึง 50 โลครับตัวนี้ ไอ้ย่าอนาคอนด้าครับผม ตายแตกเลยครับ ตัวแรกตัวแรก ยิงดีจริงๆครับ ยอด หลับเลยครับ ทีเดียวอยู่รู้เรื่อง ดูครับเนี่ย แล้วผมขอเอา ให้ออกก่อน โหยิงครั้งแรกครับ14 รู 3เอ้ยไม่ใช่14 รู 5ดำขีบขาวครับ ยืดนิ่มๆครับ หันหน้ามาพอดี เรียบร้อย เอา เรียบร้อยครับ หันข้าง ใสสวย ครับยาง เล็งหน่อยตรงนั้นเลยครับยางแรงๆแบบนี้14ครับเนี่ย14 รู 5ครับดำคลิปขาว แรงโคตร ช่อนจับปลาช่อน อยู่ไหมยังอยู่ไหม ยังอยู่ แต่ไม่โดน เวรกรรม โอ้โห มันมองไม่ค่อยเห็น โอ้โห ทางนี้นี่เอง ต้องย่องครับ ไป โดน เอออย่าหลุดนะ เอาละ โอเค แรงดีจังเลยยาง ดูตัวดิครับ ใสสวยโอ้โหพี่บิ๊ก เก็บปั๊บ หาตัวยากจริงๆครับปลา ไม่โดนครับ ไกลครับ ยิงระยะ30 เมตรนะครับ ไม่เวอร์นะครับวันนี้ไม่เวอร์ ชุดโอ้โห มันเลยครับ โอ้โห ปลานิล
ป้า บอกป้ามันป่วยจะมาเยี่ยม
ชิบหายแล้ว
ไม่โดน
โดนดิ เข้าไปข้างในเลย
นี่อะไรวะ
ไม่อยาก ชิบหายแล้ว
ดึงนี่
สายยิงปลานิล เห็นเป็นปลานิลยิงแม่งหมดอะ แต่ไม่คิดว่ามันจะ เฮ้ยเห็นปะเห็นปะเห็นตัวปะนะเห็นตัวปะ เฮ้ยหลุดแล้วเว้ย หลุดแล้วเว้ย สุดยอด ก็ปนินก็ถือก็เอาไม่เอาปืนมานี่เอาปืนมานี่เอาปืนมา
ไหนอะ
ก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นก็ถือปืนถือสาวสาว สาว
เดี๋ยวกันเดี๋ยวหนี เอ้ยผมไม่เห็นวะ
โอ้
อ๋อ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะยิงได้ทั้งสองอันอะ
เอ้ยผมไม่เห็นนะ
ก็บอกว่าไม่เห็นหรอก มันลางๆไงผมแม่งสุดยอดอะ ยิงได้ทั้งซ้ายขวาไง สุดยอดครับ <laughs> ไงอะ
จริง
ของจริงของแท้ โอ้โหเลยครับ ข้ามครับข้าม โอ้ โจร นี่จะได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูปลากันตอนเย็น กันเลย ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ โหวันนี้ วิ่งไกลๆเลยครับ อยุธยาสุพรรณ ตะเข้ไล่แล้วมาตะเข้ขึ้นแล้วก็มา บางเลนครับผม แล้วก็พอมาสองพี่น้อง เดี๋ยวมาดูปลาครับวันนี้ไม่ค่อยได้ปลาครับผมนี่ครับ ปลาช่อน4วันนี้6เองครับ แต่ไซส์สวยอยู่ครับ นี่ของอาจารย์โกครับอาจารย์โกได้4ตัวแต่ได้บักเอฟเลยครับ โอ้ลายพ้อยเลยครับ ได้ตรง ชะโดได้ตรง ยุทธยาครับตะเข้ไล่ แล้วก็ไม่เจอปลาเลยมาได้ปลา แถว สุพรรณนี่ครับ โอ้ยครับมาเทศยางครับเทศยางไกลไปหน่อย ยิงดีครับ ยางวันนี้ใช้ยางสมใจ X1 ดำขีบขาวครับ14 รู 5โคตรแรงนะครับ ใครสนใจก็ ทักไปซื้อได้ร้านลุงผู้ใหญ่ครับผม กับเจคิตตี้ นะครับเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามครับช่องน้องปอพลังโม้ป้าย